同学们好，请坐。นั่งลงได้ค่ะ คราวที่แล้วเราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องของกีฬา วันนี้เราก็จะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาด้วยกันทั้งหมด 10 คำ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ คำที่หนึ่ง ตา ตาผายฉิว ต่อมา ต่อมา คำนี้ขออีก ตาหยี่เหมาฉิว ต่อไป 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 ต่อไปจะเป็นแค่เฉพาะรูปภาพ ไม่มีตัวอักษรจีน ไม่มีพินอิน พร้อมนะคะ ไม่ต้องตะโกนนะคะ เจ็บคอ ตา ตาหยี่เหมาฉิว ต่อมา ต่อมา ตาอะไร ตาอะไร ตาหว่างฉิว ต่อมา ตาพิงพังฉิว ต่อมา เที่ยวกาว ต่อไป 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 ตาอะไรนะ ตาผายฉิว ขออีกรอบ ชัดๆ นะ ชัดๆ อ่ะ คำนี้ ตาหยี่เหมาฉิว ต่อมา เผาโป้ ต่อมา ตาหว่างฉิว ต่อมา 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 踢足球 ตา ตาตั้งฉิว ต่อไป ตาผายฉิว คราวนี้คำศัพท์ทั้งหมด 10 คำนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเล่นเกมทายคำศัพท์ โดยคุณครูจะพูดคำศัพท์เป็นภาษาจีน แล้วให้เธอหยิบ บัตรภาพคำศัพท์เหล่านี้ให้ตรงกับคำศัพท์ที่คุณครูพูดเข้าใจไหมคะเข้าใจนะ กลุ่มไหน ถึง5แต้มก่อนกลุ่มนั้นจะเป็น ผู้ชนะ เข้าใจนะคะเข้าใจนะ ในแต่ละกลุ่มจะได้บัตรภาพคำศัพท์ที่เกี่ยวกับกีฬาไปแล้วนะคะโดยวันนี้ที่เราจะมาเล่นเกมกันนะ คุณครูจะหาผู้ชนะ3ลำดับด้วยกันนะคะลำดับ1 2และ3จาก5กลุ่มต่อไป จะเป็นการเริ่มทายคำศัพท์นะ พร้อมนะคะ คำที่1โยโย่ เร็วมาก เร็วมากเร็วมากอ่ะให้ทุกกลุ่มให้ทุกกลุ่มอ่ะพูดพร้อมกันว่ายน้ำภาษาจีนเราพูดว่า อ่ะนั่งลง เฮ้ยเร็วมากเร็วจริง เร็วจริงไม่ทันเลยโอ้โหพร้อมนะคะ โอ้ยมองไม่ทันเลยอะมองไม่ทันเลย คำต่อไป คำต่อไป ตาผายเชียว อ่ะ กลุ่มนี้กลุ่มพัฒนานันท์เอา ยืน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 เอาชูชูอ่ะ เล่นวอลเลย์บอลภาษาจีนเราพูดว่าอะไรพัฒนา โอเคได้ไปเลยค่ะ อันนี้กลุ่มที่3เอาได้ไปเลยได้ไปเลย ได้ไปเลย เอาละ คำต่อไปพร้อมนะชูสูงสูงนะชูสูงสูงเวลาชู คำต่อไป ขอคำว่า คนในกลุ่มช่วยกันนะคะ อย่าสั่นค่ะอย่าสั่น พาโบ เอ้ย รัชชานนท์ วิ่งภาษาจีนเราพูดว่าอะไร เผาอะไร เอาใหม่เผาปู้ เผาปู้ กลุ่มรัชชานนท์กลุ่มที่5พร้อมนะคะกลุ่มอื่นต้องให้ไวกว่านี้นะคะชูให้สูงนะคะพร้อมนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะ กีฬาต่อไป ขอคำว่า เที่ยวเก่า นี่ เห็นดูอยู่ อ่ะ กลุ่ม3อะไรนะ เห็นชูไงเขาชูไงเขายกชูเลยไง ใจเย็นนะเสกใจเย็นนะอ่ะ คำว่ากระโดดสูงภาษาจีนเราพูดว่า เที่ยวกาว บอกให้ไว บอกให้ไวใจเย็นๆคำต่อไปเตรียมตัว คำต่อไปเตรียมตัว ตาหวังเชวตาหวัง ตาหวัง อันนี้ตาหวัง ตาหวังเฉียว ช้าไปนิดเดียวนะกลุ่ม2ช้าไปนิดเดียวแม่ น่าเสียดายช้าไปนิดเดียวนะคะ อ้าว เล่นเทนนิสภาษาจีนเราพูดว่า ตาหวังฉิวถูกต้อง ได้4กลุ่ม2ได้2กลุ่ม3ได้4กลุ่ม4ได้1กลุ่ม5ได้2
แล้วทำไมมันได้
พร้อมนะ คำต่อไป ไปมาเชียวไปมาเชียวนะกลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้เห็นชัดเลยเมื่อกี้ เป็นพยานเป็นพยานเมื่อกี้เห็นจริงๆเห็น เห็น แต่ละคน จะชูดีหรือเปล่าใช้คำที่ฉันถือหรือเปล่า เอา เงียบก่อนกลุ่มที่2เล่นแบดมินตันเราพูดตา ตายี่เหมาฉิวนั่งลงกลุ่มต่อไปเตรียมตัวยังมีสิทธิ์ลุ้นนะเริ่มตีแต้มเข้ามาละพร้อมพร้อม พร้อม เอาพร้อม เราได้ผู้ชนะมาแล้ว2กลุ่มเปลี่ยน 3อันดับแรกแล้วกัน อันนี้ตอนแรกกลุ่ม3เพราะว่ากลุ่มหนึ่งอะตอนแรกจะได้แต่ว่ามันพร้อมกันไงมันพร้อมๆกันมันก็เลยตัดสินไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนคำโอเคไหมเมื่อตะกี้ นะ กลุ่มแรกที่ได้5แต้มก่อนคือกลุ่มที่3ต่อมากลุ่มที่1ได้ลำดับ2ตอนนี้เราหาชิงที่3 กลุ่ม2กลุ่ม4กลุ่ม5มีสิทธิ์ลุ้น นั่งให้ดีนะ นั่งให้ดีนะ ได้มาแล้วนะกลุ่ม3อันดับที่1กลุ่ม1อันดับที่2ชิง3ค่ะ3อันดับ คำต่อไป ขอคำว่า ตาพาชิว นู่น กลุ่มเอาเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกันกลุ่ม4เมื่อกี้จริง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 ยืน เอ็น เออใช่ อะไร คำไหนคำไหน คำไหน เมื่อกี้ก็ให้ไปแล้วคะแนนเท่ากันตาไม่บอดพนักงานเห็นเหมือนกันเปล่า เห็นเอ้าเล่นวอลเลย์บอลภาษาจีนเราพูดว่า ตาไทยชิว เอามาแล้วนะ4 3 3 4 3 3พร้อมนะคะคำต่อไปให้ไวนะ คำต่อไปขอคำว่า ตาไทยชิว อันนี้ก็คือโดดๆเลยนะชัดเจน ชัดเจนนะเป็นพยานได้ด้วยนะ เป็นพยานได้ด้วยนะ คนเดียวกลุ่มเดียวโดดๆเลย กลุ่มเดียวโดดๆเลยอันนี้เป็นมตินะ อ่ะ เล่นเทนนิสภาษาจีนเราพูดว่า ตาหวัง หลังจากที่เราเล่นเกมไปนะคะเมื่อกี้เราได้ผู้ชนะมา3ลำดับนะคะ ลำดับที่1กลุ่ม3ลำดับที่2กลุ่ม1และลำดับที่3คือกลุ่ม2 2 2 2อ่ะขอให้ทุกคนปรบมือให้กับตัวเองในวันนี้ดังๆ ไม่ว่าเราจะแพ้หรือชนะในวันนี้นะคะ ไม่สำคัญนะคะถือว่าเราได้ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมในวันนี้แล้วเราก็ได้ ทบเป็นการทบทวนคำศัพท์ไปในตัวด้วยนะ ต่อมาเดี๋ยวคุณครูจะแจกใบงานนะคะเรื่องของกีฬาที่เราเรียนไปในวันนี้ทั้งหมด10คำโดยใบงานนี้จะเป็นใบงานให้เรา จับคู่รูปภาพให้สอดคล้องกับคำศัพท์ภาษาจีนที่กำหนดมาให้ เดี๋ยวจะแจกให้นะคะตามกลุ่มเลยนะ ให้ส่งท้ายคาบ10คะแนนส่งท้ายคาบนะคะ เหลือเวลาประมาณ10ฮัลโหลเหลือเวลาประมาณ10นาทีสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะ คำที่หนึ่งค่ะให้นักเรียนวางดินสอปากกาไว้ก่อนนะกับใบงานนะคะเดี๋ยวส่งท้ายคาบแป๊บเดียวทบทวนก่อนนะ เล่นวอลเลย์บอลภาษาจีนเราพูดว่า ต่อไปเตะฟุตบอล ต่อไปเล่นแบดมินตัน ไปอยู่เหมาฉิวต่อไปว่ายน้ำ ต่อไปเล่นปิงปอง ต่อไปเล่นบาสเกตบอล ต่อไป ตีเทนนิสนะคะต่อไป ขาตั้งฉิวอันนี้ตีเบสบอลต่อไป วิ่งต่อไป กระโดดสูง คาบหน้านะคะเราจะมาขึ้น รูปแบบประโยคบทสนทนาคะ A กับ B อย่างเช่น A ถามว่าเธอชอบกีฬาอะไร B ตอบว่าฉันชอบกีฬาวิ่งฉันชอบกีฬากระโดดสูงแบบนี้เป็นต้นนะคะคาบหน้าเราจะมาเรียนกันนะคะ ในคาบนี้ เราหมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวใบงานส่งท้ายคาบนะ เก็บ10คะแนนนะคะหวังว่าส่งทุกคนนะ หัวหน้า
下课，起立。谢谢老师，老师再见。